สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังปีใหม่ พังปีใหม่ Channel นะคะ ตอนนี้นะคะ ได้ทำการรื้อบ้านแล้วนะคะ หลังคาก็เปิดออกไปแล้ว เก็บของนะคะ ตอนนี้ของยังใหญ่กันอยู่บ่ทันมีหม่องเมียน พี่แล่นพี่แล่น ตู้เย็นบ่พัง ตู้เย็นบ่พัง มาตรฐานมาตรฐานใส่ได้อีกอยู่ <laughs> นี่นะคะ สภาพตู้เย็น ใส่ได้อีกอยู่ค่ะ ใส่ได้อีกอยู่ เบิ่งแหน่ สิบ่ย่านพังจังใดเนาะคุณ แตกหมดแล้ว นี่นะคะของขนมากองไว้นี่ละนอนน้ำปีใหม่ละมือแรง ฝนเด้ออย่าตกเด้อบรรยากาศคือมืดครึ้มไปตาตกเถอะบัดนี้เสร็จเลย ปีใหม่ออนซ่อนปีใหม่สิเล่นดินใส่เด้บัดเตียนี่ ฝน หาญาติพี่น้องนะคะ จากบ้านนะคะ มาช่วยกันนะคะ มั่งบ่ดนดอกค่ะเฮียนหลังหน่อยๆบ่ดน แต่ว่าสัมภาระเครื่องครัวนี่ล่ะสิเอาไปไว้บ่องใดยังบ่ทันหาหม่องเก็บได้อยู่ค่ะ ให้ให้แล้วก่อน ตอนนี้ของก็กระจัดกระจาย ดีที่ว่าของไม่เยอะนะคะ เพราะว่า เอาเสื้อผ้าหมู่ใดที่เนี่ยเก็บใส่ลังไว้ค่ะ เอาเก็บใส่ลังไว้แล้วนะคะ มันก็เลยยกง่ายเหลือแต่ตู้เสื้อผ้านะคะ ตู้เสื้อผ้าอยู่ข้างในยังไม่ได้เอาออกมา เพราะว่า ตู้เสื้อผ้า มันต้องรื้อ มันต้องรื้อนี่ออกก่อน รื้อห้องรื้อ ข้างๆออกก่อนถึงจะ เอาออกมาได้นะคะ ตู้เสื้อผ้า บ่สั่นโจมออกบ่ได้ค่ะ ค่ะ โอ้พนักงานถาโจมสังกะสีไปเก็บ พนักงานหลืออยู่ข้างบนนะคะ ดีอยู่ค่ะที่บ้านมันบ่สูงหลายกะ มันบ่ได้ไอ้นี่หลายปานใดค่ะบ่ได้ใหญ่บ่ได้กว้างนะคะ อืม ไม้แป้นข้างบนก็พังหมดแล้วค่ะ เหลือแต่ไฟนะคะ ไฟยังไม่ได้มาเอาออก เพราะว่าสร้างไฟไปหาเพิ่นแล้วเพิ่นบ่ทันอยู่ เพิ่นไปธุระอยู่เดี๋ยวเพิ่นก็มานะคะ บอกไว้แล้วว่าให้มาอ่า เอาไฟออกให้หน่อยนะคะ นี่ เอาแม่แป้นแป้นใหม่ฮะอันนั้นเอาไปไว้ตรงใดแป้นห้องน้ำไหมไปไล่ลักโซดาออกไล่โซดาออกถ่ายคลิปให้แม่แม่ดูนะคะโจมข้างล่างอย่าโจมจังสั้นกระเบื้องกระเบื้องขึ้นบ่ได้นะคะเดี๋ยวไม้สิผุเพราะว่าไม้มันผุแล้วย่านมันพังลงปวกปวกกินหมดแล้วแต่ว่างัดยากพะนะโอ้ฝนเอ้ยอย่ามาเด้อคันอ้าวอยู่ในเฮียนอันนี้หลังบ้านนะคะหลังบ้านห้องครัวห้องครัวเมืองขนาดปวกกินจนมามันยังบ่ยอมหลุดเนาะสุดยอดเลยฝั่งนี้ออกได้แล้วครึ่งหนึ่งอีกฝั่งนู้นเป็นสังกะสียาวนะคะเป็นสังกะสียาวนี่แต่วัยรุ่นค่ะอยู่ข้างบน <laughs> โอ้ต้องเก็บตะปูก่อนค่ะตะปูบักหลายเลยบ่ได้บ่ได้เดี๋ยวรถที่เหยียบสร้างที่เหยียบพนักงานพนักงานมั่งแล้วแท้มือนี้ดีๆเด้อน้องปื้มเอ้ยไม้มันผุอยู่เด้ระวังไม้มันผุเด้อ อ่าแม่นมีนั่งร้านของมันแม่นมันบ่มีนั่งร้าน ออกได้แล้วครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง ข้างหลังบ้านก็มีแผนกมั่ง ว่าเสมกับน้องไส้นะคะอยู่หลังบ้าน ข้างหลังบ้านก็ออกแล้วตรงกระเบื้อง ข้างหลังนั่นเป็นสังกะสีเก่านะคะผุงเลย เห็นไหมผุไปเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าคนนะคะร่วมกับแม่ แม่สมอาจจะไม่ดีเอ่อไม่มีเวลาไลฟ์นะคะถ่ายคลิปเอานะคะเพราะว่า ต้องได้ช่วยเขาทำนู่นทำนี่นะคะจับหยิบจับช่วยกันแล้วก็ทำกับข้าวด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่สมจะถ่ายให้ดูไปเรื่อยๆนะคะเป็นช่วงเป็นช่วงนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะอย่าลืมนะคะหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจนะคะเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพังปีใหม่ด้วยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่จ้าบ๊ายบายค่ะ